ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ เริ่มแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ อำเภอป่าตองนะครับ สำหรับใครที่ติดตามหมอปุญนะครับ และต้องการวางแผนอยากจะมาเสริมดวงนะครับ สักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญญาณบารมีนะครับ วันนี้สามารถเข้ามาได้เลยตั้งแต่ช่วงเวลานี้เลยจนถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ของวันนี้ก็คือบ่ายสามนั่นเองนะครับ มาเสริมความเฮงความปังครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่คนทั่วประเทศไทยนะครับ รอคอยความเฮงความปังช่วง สี่โมงเย็นด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะครับ มีความร่ำรวยความเฮงความปังขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ การตัดกรรมนะครับ การรู้ดวงชะตาเป็นเรื่องที่ดีครับผมเป็นการวางแผนนะครับ ให้กับดวงชะตาของคุณนะครับ วันนี้ถ้าท่านได้เปิดมาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ที่ได้ทำร่วมกันมาครับ เพราะว่าหมอปุญได้อธิษฐานจิตเสมอว่า ใครเคยช่วยเหลือท่านเอาไว้นะครับ หรือทางเราเคยช่วยเหลือกันไว้นะครับ ขอให้เราได้เจอกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับเพจหมอปุญนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ